โอ้
อันนี้ตุ๊กตาหมานะ
จับเบาๆนะคะ จับเบาๆนะ
อันนี้ป่วยหรือเปล่าเนี่ย
เอออุ้ย แล้วตัวนี้ครับ ชื่ออะไรครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ นี่มันขาหมูเยอรมันชัดๆเลยเนี่ยเอะนี่ตัวเบ้อเริ่มเลยนู่นนู่นอยู่นู่น
ตัวเนี้ย
ชอบตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้กลับบ้านเลยเหรอครับ โมนาลิซาคันอยู่อ่ะ โอ้ โอ้โมนาลิซาคันคันๆนะ
อุ้ยระวังเดี๋ยวเขาเตะ
เออ ดีจังเลยอ่ะหมาไม่ดุเลยอ่ะพี่อัญญา
ตัวนี้นะตัวเนี้ยเขาอยู่กับตัวเนี้ย
เอาเหรอเขาอยู่ด้วยกันเหรอครับ โอ้ยสนุกสุขใจเลย
ยาวมากเลยอ่ะ
ไหนขอดูหน้าเขาหน่อยสิเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โกรธกับใครมาหรือเปล่า ตัวนี้เขาลายเสือเนี่ย อันนี้เป็นเสือหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นแมว
ไอหมาที่